สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน KF31 นะครับนี่ เพิ่งคลอดได้ประมาณกี่วันนะตานี่ คลอด3-4 วันนี้ นี่ครับ น่าจะ 3-4 วันเลยครับไม่ถึงอาทิตย์นะครับนี่เป็นเพศเมียครับเป็นจากแม่บรามันลูกผสมครับ ดูครับ นี่คือว่าเนื้อหนังโครงสร้างก็มาดีเหมือนกันนะครับนี่ สวยครับ เป็นเพศเมียซะด้วยครับนี่ ถือว่า เกิดจากแม่ บรามันลูกผสมครับดูครับ นี่ ถือว่าจัดจ้านครับ โครงสร้างเนื้อหนังนี่ก็ ลึกอยู่ครับนี่เนื้อหนังหนาๆครับ KF31 นี่ครับ แม่นิสัยดี ดูครับการถ่ายทอดพันธุกรรมครับ <laughs> ถือว่ามาดีครับการถ่ายทอดพันธุกรรมครับ ดูแม่ก็สวยอยู่ครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ นี่เป็นวัวยังไม่ถึงเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ ดูไป 3-4 เดือนนี้เนื้อหนังมาแน่ครับนี่ สวยงามครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ นี่ลูกวัวเพิ่งคลอดครับผลงาน KF31 ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ